สบายดีครับ มิตรหมอแคน แฟนหมอกลอง พี่น้องหมอลำ ช่องพ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official ครับ ครับ เบิ่งบรรยากาศ คือเก่าเหมือนเดิมมื้อนี้ เฮ็ดคืออยู่ทุ่งนาอยู่บัดนี้ โอ้ย โอ้ย หยังดอก เฒ่าผีปอบ
ส้มปลาครับผม
ปลา ส้มปลาหยัง ปลาหยังพ่อ
ปลาหยังบ่
สุกบ่นั่น สุกหรือดิบ
สุกบ่ ทอดไข่ครับ ทอดไข่
บรรยากาศนั่งล้อมวงคือเก่าพี่น้อง
เดี๋ยว
สุดยอด สุดยอด
ได้บ่มึงทำ
อ่านไม่เลย
เหลือแต่หัวมันปลา
บ่มีคนมา
เขาอ่านออกหมดเลยเด้ไอ้บอย
เหลือแต่หัวมันแบบนี้
โอ้ ตัวเจ้าสิได้หัวนะ
หัวมันมมกล่อมตัว คำสุดท้ายเนี่ย เขาเจ้าเอิ้นมมกล่อม
กินเบิ่งหาแต่ยังไปกินเขาเลย กินก็กิน ไปว่าเอาเลย
บ่ได้ซูนมือมันล่ะ อย่าซูนมือวะ
ผู้สาวมันซื้อมาให้ตั้งหลาย
เนี่ย
ที่นี่มันบราซิลเด้ มึงบ่กล้า มึงได้กินเด้
บรรยากาศ กินแหน่ตอนบักพริกเลยนะ
มันมีนมอยู่บ่แม่
ไปอ้วนเจ้ากินแหน่ตอนบักพริกเลยนะ ยำเนี่ย คำคุ้นเนี่ย โอ้ย ไปไหนมาแต่ไส เออ เออเนี่ย
ยังว่าคนสกลก็เออ จังซั่นล่ะ
นี่ เอาให้อ้วนเจ้าอยู่อันสว่างติ เจ้าอยู่สว่างติ
อากาศอำนวย
บ่ เดี๋ยวนี้ข่อยว่าบ่อำนวยดอก มันหนาวโพด อากาศมันหนาว มันบ่อำนวยดอก
คิดว่าอากาศเย็นๆ นี่ดีนะ
อากาศเย็นๆ ยามเช้าแม่นบ่ เอาผู้ละจ้ำผู้ละปั้น
เนี่ย กินเนี่ย
ชั่วโมงเร่งด่วนพี่น้อง
ขายเนี่ย 300 ก็ได้ต่างเที่ยวว่า 30
มีหยังก็กินอันนั้นแหละ แต่ว่าอย่าเล่าเฟียงมายำแล้วล่ะ ไอ้อ้วนเจ้า
มีบ้างครับ
เล่าเฟียงมายำบ่แม่นเด้ ว่าเส้นมาม่าบ่แม่นเด้
มีบ้าง มีบ้าง
สิมีการเหยียบหม้อเกิดขึ้นเด้อ เดี๋ยวเบิ่งเด้อ เก็บของเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เติมพลังแล้วก็เดินทาง โตได้สี่ตัวบ่นี่ ฝีมือเถอะวะ ห้าพุ้นนี่ นี่เห็น ขนาดเฟียงล้มๆ เฟียงล้มๆ บ่เป็นตามีเด้ มีเสยวะ ที่จังแม่นเขาเจ้าล่าหมดแล้ว บ่หมดเสยว่า ทีมนี้มาได้อีกต่างหาก ไปแล้วครับ เตรียมตัว จักหน่อยก็สิได้เดินทางแล้ว บ้านวัดสระกำแพงใหญ่ อุทุมพรพิสัย เป็นงานประจำปีเพิ่น หมอลำ ว่ามัน 7 มื้อ 7 คืนพุ้นติพี่น้อง งานประจำปีวัดสระกำแพงครับ ของเฮาคืนที่เท่าใดล่ะบุมื้อนี้ งานสระกำแพงบุญใหญ่เพิ่นเด้ บุญหลายมื้อ บุญหลายมื้อ เป็นวัดดังซ้ำนะ วัดสระกำแพง วัดสระกำแพงอธิษฐานร่วมกับพี่ชาย จะรักกันจนตาย ทำไมพี่ชาย ลำดวนตำใจ จินตหราเล่าร้อง วัดสระกำแพง เป็นหยังอันนี้ มาได้กินหยังอยู่นี่ มาปลงนางธรณีติพ่อ ของหวาน
เจ้าได้กล้วยมาตั้งแต่วะ เออ เมื่อคืนผมก็บ่เห็นวะ บ่เห็นอีหลีเด้อ
กล้วยบ่ค่อยยังแล้วล่ะ มันไปบวชชีหมดแล้ว ไอ้เนี่ยผู้เฒ่ามักแบบนี้แหละ สไตล์นี้แหละจังแม่น เออ แม่นของหวานเมื่อวานลงครัวมีอยู่ บวชกล้วยล่ะ ผมไปอันเห็น เปิดเห็นอยู่ ผมบ่สนใจปานใด บรรยากาศจั่งซี้แหละครับ ชีวิตคอนวอย ชีวิตผู้อยู่เบื้องหลัง อันนี้ถือว่าเหตุการณ์ปกติครับ คันเป็นช่วงฝนช่วงหน้าร้อนนี่ โอ้ย สุดยอด หน้าหนาวหน้าร้อนจังกว่านี้ครับ อันนี้ลมเย็นๆ สบาย หน้าหนาวอยู่ แต่ผู้ข้าบ่ได้เฮ็ดเหล็กเฮ็ดอันนี้นำเพิ่นก็ยังว่ามันเป็นตาลำบาก ใจต้องสู้แล้วครับ ประมาณ 140 กว่าโลเด้มื้อนี้ บ่ไกลดอก สบายสบาย ทันอยู่ ไปฮอดพุ้นประมาณบ่ายโมงนี่แหละครับ เอาพี่น้องข่อยมาขึ้นรถไปเนาะ บัดนี้เขาบักยาว เขาบักสั้นหมู่นี่ แอดมินไปนำผู้ข้าตัวที่มีแอดมิน แอดมินโย แอดมินตูหลู แล้วก็ศิษย์พี่ยาว แล้วก็พ่อใหญ่หยองนั่งอยู่ในรถเรียบร้อย ศิษย์พี่ยาวข่อยขึ้นรถไป
ผู้ใดว่า จับหัวมันมาบอกผมดู คนละปล่อยหรือเปล่า ปล่อย
พี่น้อง โอ้ ป่าข้าวโพดเพิ่นมื้อ เจ้าของเพิ่นสิกล้าย่างเข้าป่าข้าวโพดบ่เนาะบัดนี้เนาะ คนไปวางระเบิดไว้เต็มเลยติล่ะ เป็นตาน่าสงสารเจ้าของป่าข้าวโพดเพิ่น พ่อใหญ่ละผู้หนึ่งมา นี่ อย่าเด้อเจ้า อุดมไปด้วยพืช อุดมไปด้วยสารอาหารเด้อ ต้นข้าวโพด ป่าข้าวโพด ของตวนเลยวะ ของตวนเลยวะ มาเขมรวันละคำมา จัดมา ภาษาเขมรวันละคำ ท่องคราวเดียวตั๊ว คิดพ้อคราวเดียว เสนอคำว่า ไม่หยัง หมอมันต้องให้บักอัน ออกตวนบอกเอง มันสำเนียงมันยังไง มา
เป็นคนเขมร
หั่นละ
อะไรนะพี่ อะไร อะไรจุยๆ อะไรนะ พูดอะไรเมื่อกี้
เอาคำสุภาพเด้อ มึงห้ามเอาคำบ่ดีเด้อ
บ่รู้
คำว่าบ่รู้ บ่รู้ภาษาลาว บ่เป็นภาษาเขมร
อ่ะ ก็ข่อยบ่รู้ภาษาเขมร
เจ็ดเอ้ย เจ็ดแปลว่าอะไร
ไม่รู้
แล้วมันเว้าอีหยังซั่นน่ะซุมื้อ เอามึงโอนสัญชาติแล้วติ มึงหนีจากประเทศ
แล้ว
หนีจากกรุงปารีสแล้ว เออ หนีจากกรุงปารีสแล้วมาอยู่ไชยภูมิ
เรียกว่าปารีสเหรอ
อยู่ไสซั่น
รีดปลาเยอะ รีดปลา
อยู่สหรัฐหรืออยู่ไสก่อนน่ะ
เฮ้ย
กูเห็นบักอันเตี้ยกิน คือยังมันเอาให้แมวนี่ มันเป็นคนๆ เข้ากันไหม
แต่ตาบวชพระเนาะ
เนี่ย
โอ้ย ต้องเห็นมื้อนั้น
ไม่เห็นเลย
มื้อต้มไก่ มื้อต้มปลาวะ
ส่งเลยติ
เรียกข้าวต้ม
เลยล่ะ
นี่ก็ลงหม่องเดียวกันอยู่ล่ะวะ
โอ้ย สูตรความบ้านข้าวต้มเลยล่ะ
บ่าวเท่แห่งหนองบัวระเว เขากลัวมันโค้งกันเนาะ มันอยู่ไส บ้านอยู่ไส เตี้ยอยู่อำเภอหยัง
บ้านค่ายครับ
เนี่ย คันว่าบ่าวเตี้ยอยู่บ้านค่าย มันบ่โค้งเลยเนาะ หนองบัวระเวมันโค้งเลย บ้านค่ายหม่องตำรวจให้ๆ อันติ หม่องสะพานลอยน่ะ
บ้านเกิดอะอยู่บ้านค่าย แต่ว่า
โอ้ย เฒ่าผีปอบ
บ้านที่อยู่ปัจจุบันอยู่แก้งสนามนาง
อ๋อ อยู่บ้านเมีย
เออ
มื้อนั้นกูไปถ่าย มื้อเฮาไปเล่นอยู่อันนั้นไหม ไปสัมภาษณ์อย่างนี้บ่ได้แท้ มันผู้สาว เอ้ย เมียบักเต้บ่ได้ <laughs> กูไปถามลง กูไปแคปหน้าลงอันเฟซ อันลงอันปกอย่างดีไหม อันหมู่นั้นว่าเมียบักเต้ตัวพอนะ เออ ว่าแม่น ว่าแม่นหมู่นั้นดอก ลาวล่ะว่า มาหาพ่อเต้ว่าซั่น เอาเต้เด้ เต้อยู่ทีมคอนวอยล่ะบัดเอามันว่า มึงเหยียบมึงเสียดตัวนี่ มีฮอดฝรั่งพร้อมไหม
มืออันอยู่อันนั้นเตี่ยบัวหลายอ่ะ
เออแม่นอยู่บัวไล มาหาพ่อเตี้ยว่าลูกก็มีพะนะ อุ้มลูกมาพร้อมไหม กูเลยว่าลงรถไปแล้วเห็นฝรั่งกูเลยบิดที่นี่ที่นี่ใส่เลยสันเนี่ย
ใครเจ้าของเลย
เออ เอาสิเดินทางแล้วครับวันนี้ แกะเป๊กๆแล้วครับพี่น้องครับ พ้อกันอยู่อุทุมพรพิสัยครับ สวัสดี บ๊ายบาย ปูนๆ